สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโชว์รูมเปียโนที่ใหญ่ที่สุดในย่านแจ้งวัฒนะค่ะ นี่เลยค่ะ มีเปียโนหลากหลายรุ่นมาก เดี๋ยวตามเจนเข้าไปดูเลยค่ะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น เจ็ด ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพาชมโชว์รูมว่าในโชว์รูมของเรามีเปียโนแบบใดบ้าง เชิญค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ รุ่นแรกก็คือเปียโนไฟฟ้าหรือว่าดิจิตอลเปียโนนะคะ รุ่นแรกนะคะก็คือรุ่นเล็กสุดของเราเลย ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ จะมีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย และมีทั้งหมด แปดสิบแปด คีย์นะคะ ต่อไปนะคะในรุ่นถัดมาก็คือรุ่นกลางจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีฝาปิด และก็มี paddle เพิ่มขึ้นมาสามขานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่เลย ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีฝาปิดคีย์อย่างนี้นะคะ และก็มี paddle สามขา และที่สำคัญก็คือ touching และมีหน้าจอเพิ่มขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของ Upright Piano ค่ะ Upright Piano รุ่นนี้นะคะก็คือ เจ ยู หนึ่งศูนย์เก้า พี อี ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Upright นะคะ ซึ่งเราใช้รุ่นนี้นะคะสำหรับการเรียนการสอนในห้องเรียนด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการเปียโนที่เหมือนกับในห้องเรียนของเราเลย เจนแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ และยังมีอีกรุ่นนะคะที่เจนจะแนะนำซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีสำหรับทางร้านเราเลยค่ะ ตามเจนมาเลยค่ะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ ยู วัน พี อี นะคะ รุ่นนี้นะคะ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีดีไซน์ที่สวยและที่สำคัญในตัวเครื่องของเขานะคะ ยังมีล้อมาให้ด้วย และนี่ค่ะ จะเป็นฝาปิดแบบ soft close นะคะ ซึ่งปลอดภัยสำหรับเด็กๆเวลาที่สอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรืออยากจะลองมาสัมผัสเสียงว่าในสองรุ่นนี้ต่างกันยังไง อยากให้ลูกค้าเข้ามาเลยค่ะ ที่โรงเรียนดนตรียามาฮ่าสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนาชั้นเจ็ด เจนยินดีให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่มีขนาดพื้นที่บ้านที่กว้างหน่อยนะคะ เจนแนะนำเป็นแกรนด์เปียโนเลยค่ะ เพราะว่าแกรนด์เปียโนของยามาฮ่าเรานะคะ มีทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ และในส่วนที่ด้านหลังของเจนนะคะ เรียกว่าแกรนด์เปียโนขนาดเล็กค่ะ หรือที่เรียกว่า baby grand นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาชม หรือมาทดลองเปียโนที่เจนแนะนำไปนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โรงเรียนดนตรียามาฮ่าสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น เจ็ด แล้วพบกันนะคะ